ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Tarisland นะครับ แนะนำร้านนี้นะครับ Easy Card ถูกสะดวกปลอดภัยนะครับ ราคาถูกใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และเซิร์ฟเวอร์ในการเติมเท่านั้น ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจก็ add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรง คิว อาร์ Code สแกนได้เลยครับผม สวัสดีครับมีต้อนรับสู่มาเลน channel ผมวันนี้ Madenz Gaming นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเล่นสิ่งใหม่กันนะครับ ใครชวนวะแป๊บนึงนะอ่ะเดี๋ยวเพิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นสิ่งใหม่กันก็คือเป็นสิ่งที่เรียกว่า อ่า Trial Ground of Destiny นะครับภาษาอังกฤษภาษาไทยไม่รู้ว่ะนะแต่ว่าโหมดการเล่นเนี่ยมันจะทำให้เราได้ของนะครับเพราะฉะนั้นเล่นกันด้วยวันหนึ่งอ่ะมี limit อยู่ที่ห้าร้อยแล้วก็จะเนี่ยก็คือการได้แต้มเราต้องเก็บแต้ม แล้วก็เอาแต้มไปบูชายัญกับเสา การจะได้แต้มคือฆ่าคนหรือฆ่ามอนเนี่ยอย่างเช่นผมฆ่าคนอยู่ผมก็จะบวกเลย แปะ แปะไปครับเนี่ยฆ่าคนมันจะได้แต้มจากจากจากคนที่มันตายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดีผมได้มาเก้าสิบสองละอย่าถือเยอะนะ เพราะว่าถ้าถือเยอะเนี่ยเดี๋ยวตายได้นะครับ เดี๋ยวเราได้แต้มเดี๋ยวจะไปต้องไปเสาเสาบูชายัญกันอ่ะเนี่ยผมได้เท่านี้ละผมพอละผมไปก่อน ตอนนี้ร้อยสามสิบเจ็ดละเนี่ยต้องทยอยครับทยอยเก็บแล้วก็ทยอยไปเฮ้ยไอคนนี้มาอะไรวะนะเดี๋ยวมีคนมาเนี่ยผมจะซวยเอาเนี่ยคนที่เป็นรูปฟ้าคือถือเยอะ มีคนมาแล้วว่าผมไปก่อน ผมหนีก่อนผมหนีก่อนเดี๋ยวผมตายเอาเนี่ยเราต้องไปเดินทางไปที่เสา warp นะครับเสา warp อยู่ตรงนี้อุ้ยชิบหายมันมาแล้วว่ะเฉียเออไม่ทันตั้งตัวเลยโหตายทีก็คือหายหมดนะแบบเนี้ยเจริญพรนะกูเอ้ยผมตีนกนี่ไหวไหมเนี่ยไหวมั้งไหวไหมไหวแหละใกล้เสาพอดีด้วยจะได้รีบๆเนี่ยใครอยู่ใกล้เสามันจะไม่โดน damage นะครับหมายถึงว่าคนอื่นจะฆ่าเราไม่ได้ถ้าอยู่ใกล้เสาไอคนนี้มันก็รอแย่งแย่งผมแน่นอนเลยว่ะไอ้มดตะนอยเนี่ยผมก็ต้องลากมาที่เสาถูกต้องละแล้วเดี๋ยวเราจะได้ฆ่าเสร็จปุ๊บเรา warp หนีเลยเพราะว่าการตีนกอะไรพวกนี้มันจะได้สกอร์เยอะนะครับจริงๆมาเป็นตี้ได้นะแต่ใครมาคนเดียวก็เล่นได้ครับก็คือต้องแอบแอบทยอยเก็บแล้วก็หนีอย่าโดนฆ่าแบบผมเมื่อกี้นะครับได้ละเฮ้ยได้สีฟ้าด้วยว่ะร้อยสิบเลยอะผม warp ก่อนปล่อยพวกนั้นมันตีกันไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องไปจุดนี่ purification altar อยู่ตรงข้างบนอะผมไปไงดีวะโหเยอะชิบหายเลยอะเอาใช้เสา warp ไม่ได้ด้วยก็คือถ้าเกิดเรามีแต้มอยู่เนี่ยเราจะใช้เสา warp ไม่ได้นะครับ เจริญพรแล้วชิบหายแล้ว แล้วกูไปไงวะ Purification Altar อยู่ไหน เนี่ยมันอยู่ข้างบนกับตรงนู้นอ่ะ งั้นผมไปตรงนี้แทน โอเค ผมไปตรงนี้แทนแล้วกัน เอ้า เอ้า insufficient guild warehouse withdraw เอ้า ก็คือขี่สัตว์ไม่ได้ด้วยหรอ ก็คือคนที่มีลูกเยอะๆจะขี่สัตว์อะไรไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือมาเอาแต้มบูชายันร้อยสิบ อย่าถือเยอะเกินไปนะ เนี่ย แล้วผมก็ต้องบูชายันอยู่อีกห้าสิบวิ อ๋อ มีนับเวลาถอยหลังด้วย วิวตายไหมเนี่ย เฮ้ย มันยากว่ะ มันเหมือนเกมที่ผมเคยเล่นคุ้นๆนะจำไม่ได้ละเกมอะไรสักอย่างที่แบบเก็บแต้มแล้วก็ต้องเอาแต้มมาที่เสา แล้วก็ระวังตายด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ระวังตกเป็นเป้าหมายนะ เพราะว่าคนมันจะเข้ามาฆ่าเราได้ตอนเราอยู่ในวง สามสิบวิ สามสิบวิ อย่าเพิ่งมาตบกูนะ ไอ้เดินวิ่งไป โอเค คือตอนเนี้ยผมว่ามันเป็นโหมดใหม่แล้วคนยังไม่ค่อยรู้วิธีเล่นนะครับ คนมันก็วิ่งไปวิ่งมา <laughs> เอ้ย อย่ากลับมาดิวะ มันเล่นผมปะเนี่ย มันจะเล่นผมไหม เอ้ย มันก็บูชายันอยู่ เดี๋ยวผมไปเล่นมันไหม ทุกคนว่าผมไปเล่นมันไหม ผมเล่นมันดีกว่า สาม สอง หนึ่ง ปิง โอเคได้ละ เล่นมันหน่อย แต่มันเป็นสายแท้งอะ ผมจะข้ามทันไหม อยากได้สีทอง มันมีสีทองเลยอะ สีทองนี่คือดีเลยนะ เนี่ยมีสีทองเลยอะ ทุกคนมีสีทองเลยครับ แต่มันเป็นแท้งอะ คือแท้งเล่นง่ายเลย ผมจะบอกว่าแท้งเล่นง่ายเลยครับ อยากได้สีทอง เอาสีทองมา เอาสีทองมา สีทองนี่น่าจะสกอร์เยอะนะ ไอ้ลูกกลมๆสีทองทุกคนดูที่ตัวมันจะมีบอกเดี๋ยวเป็นลูกสีอะไรเงี้ย มันจะด่าผมไหม เพราะว่า <laughs> ตอนแรกผมมันก็อุตส่าห์ไม่ตีผมละ เออ แล้วผมไปตีมันเฉยวะ เลวจริงๆเลยฉันเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรนะ แทงมันถึกมากเลยอะ เอาแทงไม่ลงจริงๆครับ เราอย่าไปเล่นกับมันเลย ไป พอละ <laughs> อย่าไปเล่นกับมันเลย แทงมันถึกจริง เออ ใครเล่นแทงนี่สบายเลยป่าวะ นะ ผมรู้สึกได้ เนี่ย ตีมอนตีอะไรเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ผมได้ร้อยสิบเองว่ะ คือโหมดนี้แทงสบายเลยอะ เอาจริง ดี พี เอส นี่เหนื่อยอยู่นะ เออ แล้วคือมันขี่ ขี่สัตว์ไม่ได้อะ ขี่สัตว์ไม่ได้จริงๆ ไป เราไปตบนี่ก่อน ต้องตบตัวใหญ่นะครับ ทุกคนว่าเดี๋ยวผมไปบวกไอ้คนนั้นไหม ผมจะโดนเขาบวกหรือเขาจะเอ้ย ลูกดำว่ะ ลูกดำนี่มันเก่งแค่ไหนวะ คือถ้าลูกเขียวเนี่ย คือสกอร์ยังไม่เยอะ ต้องลูกดำ ลูกแดง ลูกทองอะไรเงี้ย ลูกลอยลอยรอบตัวมันจะบ่งบอกว่าคนนี้มี สกอร์ถืออยู่เยอะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ผมได้ห้าห้าแล้ว แล้วผมต้องเก็บตั้งร้อยหนึ่ง ตั้งห้าร้อยดิพูดผิด อ่ะ เรารักสงบไปก่อนก็ได้ <laughs> รักสงบตีมอนไปก่อน คือถ้าจะเอาไวแนะนำให้ไปตีคน เดี๋ยวผมหาคนตีให้รอบนึง แล้วผม warp ทำไมก่อน ผมว่าร้อยหนึ่งก็ไปได้ละ เฮ้ย เราเล่นกับไอ้นั่นไหม มันสายอะไรก่อน ผมดูก่อน เพราะว่าถ้าสายแทง เอ้ย ไม่เอา ไปไปไปผมไปดีกว่า เดี๋ยวเสียเวลาเราร้อยสิบละ ร้อยยี่สิบแล้วด้วย ไปไปไปส่งก่อนรอบนึงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา นะ เดี๋ยวค่อยกลับมา เดี๋ยวค่อยกลับมา เดี๋ยวโดนเขาฆ่าตายด้วยไงประเด็น อ่ะ ไปร้อยยี่สิบห้าละ เดี๋ยวต้องไปยืนแช่อีก เฮ้ย ใครอ่ะ คนนี้เขาก็ส่งอยู่อ่ะ เป็นสาย assassin ด้วยอ่ะ เขาจะตบผมไหมอ่ะ ผมเข้ามาทีหลังด้วยอ่ะ เดี๋ยวเหมือน <laughs> กรรมตามสนองไหมวะเนี่ย ที่แบบ เมื่อกี้เราเข้ามาก่อนเราส่งเสร็จแล้วเราก็ไปตบเขาเงี้ย ฮิวเตียงเราไว้ก่อน มันหายตัวแล้ว มันหายตัวแล้ว มันจะหายตัวมาตบผมหรือเปล่า มันหายตัวไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวแม่งโผล่มาปุ๊บ ร่วงเลยวะเนี่ย ฮิวเตียงไว้ก่อน ใครชวนวะ ชวนไปไหนอะ ไม่ใช่กิลเนี่ย ใครชวนวะ ทีมอัพ ยังไม่ว่างแป๊บนึงเล่นอยู่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ไอ้นั่นมันไม่มาตบผมละ โอเค แปด เจ็ด หกละ เฮ้ย มันมีหลอดแดงๆขึ้นด้วยว่ะ โอเค แปลว่าตรงเนี้ยจุดดีเลยนะ เนี่ย เพราะว่าเสา Purify อยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างมีมอน เอาค้นว่ะ เอาบวกดีครับ บวกหน่อย เฮ้ย ผมกด skill ผิดว่ะ ไม่เป็นไร เล่นไปก่อน ขอ ขอลูกหน่อย อย่าโกรธกันเลย โอเค อย่าโกรธกันเลยนะ ขอลูกหน่อย ห้าสิบสี่เอง อ้าว มาดิ มาดิ พีทว่ะ ทุกคนใส่พีทว่ะ เรารังแกพีทว่ะ อย่างที่บอกไปนะครับ ผมจะไม่เอา เอาตัวนี้แทน โอ้ยโอ้ยมันแรงว่ะมันดูดด้วยอ่ะมันตันด้วยอ่ะโอ้โห เนโคมันแรงจัดเลยทุกคน แต่ว่าล่วงไหมครับ แรงจัดก็ล่วงไหมครับดีนะผมมีโล่อ่ะคือถ้าผมมีโล่ผมตายแล้วเมื่อกี้ เนโคมัน stun ด้วยไงท่าเคียวอ่ะผมจำได้ว่าเนโคมีท่า stun ครับท่าเคียว ขอฮิวตัวเองก่อนเดี๋ยวตาย แล้วฮิวไป อันนี้คนหมดเลยนะเฮ้ยนั่นแต้มทองด้วยอ่ะโอ้โหไอจังหวะนี้มันซิทคอมใช่ไหมก็คือทุกคนมีแต้มทองหมดเอ้ามันเอาว่ะ ไอเนโคมันเอาอ่ะทุกคน เอาไงเขาเดีย อ่ะเอาก็เอาครับ เอาเอาครับ ผมเกือบตายแล้วดีนะโล่กลับมาพอดีเนี่ย แม่งเอ้ยไอเนโค มันเล่นนะมันเล่น ร้อยห้าสิบเลยรอบนี้ผมขอรักษาสงบรักษาตัวเองก่อน <laughs> เอ้ยสายบาทเราดีนะเล่นโหมดเนี้ยเพราะว่ามาคนเดียวเล่นได้เพราะว่าฮิลตัวเองก็ได้แล้วก็ ทำ damage ก็ได้ อะไรเอาอีกแล้ววะ มันเป็นบ้าอะไรวะไอเนโคคนเนี้ยมันดูแค้นผมมากเลยทุกคน มันเอาจะเอาให้ได้เลยอะ โอเค จะตายห่าแล้วไอคนเดิมนะเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงดิจะถึงแล้วหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์โอเคเรียบร้อยแล้วอ่าโอเคค่อยสบายใจหน่อย <laughs> เพราะว่าส่งเสร็จพอดีแต่ไอเนโคเมื่อกี้มันต้องโดนผมละ มันอยู่ไหนวะไปหามันก่อน แม่งหลายทีละ คือมันเป็นบ้าอะไรก่อน เอาอยู่นั่น เฮ้ยธนูว่ะถ้าไอเราก็เราไอเรานี่มันก็เร็วเหมือนกันนะ <laughs> ไอเรานี่มันก็เร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย เราก็เล่นเขาไปทั่วเหมือนกันนะเนี่ย เออเรามันก็เล่นเขาไปทั่วเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยกด skill ผิดว่ะทุกคนจบละ อ้าวอ๋อมันมาเป็นตี้ว่ะมันมาเป็นตี้ครับทุกคนผมไม่น่าไปเล่นเขาเลยผมตายละ ผมตายแล้วผมตายแล้วหนีก่อนดีกว่าอ่าไม่เก็บก็ได้หนีก็ได้ หนีละหนีละ มันก็จะเอาให้ได้เนาะมาดิ ผมฮิวละ เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงโดนตันเอื้อโดนตันเอื้อเอื้อกูตายแล้ว ฮิวก่อน โอ้โหแม่งสตัน มันโกรธครับมันโกรธเราไปทำเพื่อนเขาได้แล้วจัดไปนะครับ ทำเป็นโกรธทำเป็นโกรธนะ <laughs> เรานี่ผมจะครบห้าร้อยไหมวะ เอ้ยเราควรเอาให้ครบห้าร้อยก่อนดีกว่า แป๊บนึงเมื่อกี้จุดจุดเราอยู่ตรงไหนนะ จุดที่มันอยู่ใกล้บ่อน้ำอ่ะ คือผมเซ็งตรงที่ขี่ขี่ม้าไม่ได้เนี่ย ไหนในนี้มีใคร ที่มีกลมๆไหม ขอตบหน่อย มันมันตบผมแล้ว ไอเนโคคนเดิมปะเนี่ย มันเป็นอะไรอีกละ มัน stun ไอเนโคนี่มันโกงมากเลยอะแต่ stun มันแรงมาก แล้วมัน stun ทีก็คือนิ่งไปเลยอะนิ่งไปเลยทุกคน นิ่งไปแบบนิ่งไปจริงๆอะ แตกไปดี เออ แม่งเอ้ย stun โกงชิบหายเลยเนโคอะ แล้วมันไม่มีวงอะไรให้ผมเก็บเลยเนี่ย เสียดายมาก เสียเวลา เอางี้ดีกว่า เสียเวลา ไอคนนั้นมันเป็นเพื่อนกันแน่นอนเลยอะ เพราะมันไม่ตีกัน งั้นผมอย่ายุ่งกับมันเลย แต่มันจะเอาอะ เอาอย่าเลยเสียเวลา ไป อ่า งั้นผมไปเก็บ เก็บของ เก็บอะไร แล้วก็เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า เพราะว่าแถวนี้ดูอันตรายแล้ว ผมย้ายที่ก่อน <laughs> ย้ายที่ก่อน นะ มีที่ Purify อยู่ข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยู่แถวนี้ได้ งั้นเดี๋ยวผมไปตีตรงบ่อน้ำ แล้วก็เดี๋ยวเรามา Purify กันข้างบน ก็คือเอาแต้มไปส่งข้างบน เอ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย ม่วงด้วย ม่วงด้วย เรียบร้อยแล้วแบบนี้ แบบนี้เรียบร้อยแล้ว โห ขอโทษนะเพื่อน แต่เพื่อนลูกกลมๆมันสวยอ่ะ ลูกมันสวยโหร้อยสี่สิบเลยครับ <laughs> อย่าถือลูกเยอะนะผมบอกเลย ร้อยหนึ่งก็ เอ้ย ชิบหายละ ใครวะ มันมาละ ไอคนเดิมอีกแล้ว ผมกด burst เลย burst แม่งเลย burst แม่งเลย burst แม่งเลย โอเค เปลืองยา burst กูอีก <laughs> เพราะว่าขี้เกียจตายนะ ไอ้นั่นแต้ม ไอ้นั่นลูกทองเลยว่ะ ผมว่ามันต้องเล่นผมแน่นอน ผมเล่นมันก่อน ผมเก็บหมดเลย เดี๋ยวมันต้องเล่นผมอยู่แล้ว งั้นผมเอามันก่อน ก่อนที่มันจะเล่นผมไง โอเค ผมต้องเล่นมันก่อน ไอเนโคคนเดิมอีกแล้วอะ ไอไอคนนี้มันน่ารำคาญมากเลยทุกคนครับ ไอเนโคบ้าบอเนี่ย เดี๋ยวไปที่เก็บมันก่อนดิ อยู่ข้างบนตรงนี้ นั่นไง มันวิ่งไปนู่นละ เดี๋ยวไปเอามันก่อน ไอคนเดิมครับ ไอคนเดิม มา มันเป็นบ้านะ ผมเล่นหน่อย เราก็เอานี่ต่อเลย เพราะมัน มันจ้องอยู่เหมือนกัน มันคือคนเดิมนี่หว่า <laughs> มันคือแอดคนเดิมที่ผมไม่ฆ่ามันครับ โอ้ยังเดือดเลยอะ ถามว่าไหวไหมก่อน ไม่ไหวละแม่งเยอะเพราะไอ้นี่มาด้วย ไอ้เนโคคนเดิมอีกแล้วว่ะเดี๋ยวผมไปจัดมันดิ ไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนู้น เน่เน่เน่ มันไปไหนแล้วอ่ะอ๋อนั่นนั่นนั่นไอ้เนโคคนเดิมครับไอ้เนโคคนเดิมคิดว่ามันจะรอดหรอ คิดว่ามันจะรอดหรอให้มันวิ่งไปก่อนให้มันวิ่งไปก่อน เดี๋ยวเราจะได้เก็บตรงนี้แล้วก็จัดเลย อ่ะมา มาครับ มาครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันมาแน่เลยอ่ะมันมาอยู่แล้วเพราะว่ามันรู้ว่าตรงนี้ที่ไหน แล้วผมมีเวลาอยู่แค่เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบหกโอ้โหเจ็ดสิบหกเลยอ่ะแต่ถ้าผมส่งรอบนี้ผมผ่านแล้วเนี่ยขอเถอะ เดี๋ยวมันจะมาแล้วผมปั๊มฮิวรอก่อน มันมาแล้ว โอ้โหลุมกันอย่างนี้เลยเหรอวะ บ้าปะเนี่ย ไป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  เมื่อกี้ผมตายตรงไหน เมื่อกี้ผมตายตรงไหนวะ เอ้าอ๋อนี่นี่นี่ตรงกลางตรงกลางตรงกลางเราอันนี้ศึกศึกแย่งเม็ดทองอยู่ เม็ดทองอยู่ที่ใคร ไอ้นี่ทำเป็นเดินหนี <laughs> ตลกดีว่ะ วันนี้จะผ่านไหมเนี่ย วันนี้จะผ่านไหมเนี่ย วันนี้ผ่านไหมเนี่ย มันตายยังเฮ้ยมันไม่ตายแป๊บนึงแป๊บนึงไปไปไป ไปครับไปครับเอาลูกนั้นมาให้ได้ศึกชิงลูกทอง ศึกชิงลูกทอง ศึกชิงลูกทองครับ เอาลูกทองกูคืนมา เอาลูกทองกูคืนมาโอเค แล้วยังไงก่อน แล้วผมจะส่งได้ไหมผมขอถามตรงนี้นะผมจะส่งได้ไหมแย่งกันไปแย่งกันมาอยู่นั่นนะ ไอ้เพื่อน ไอ้นี่ไม่ใช่เพื่อนครับไอ้นี่คือไอ้ assassin ตัวเดิมมันยังเอาอยู่ มันก็ยังพยายามอยู่ <laughs> เอาจริงๆนะตั้งต้นเลยคือผมไปเอามาจากไอ้ assassin ตัวนี้แหละไปแกล้งเขาก่อนไง ไอ้เนโคมาละ ตายละผมตายละ เอามันก็ตายด้วยเนี่ยเอาทีนี้ assassin กูมาแย่งเลยครับจบเลย assassin กูแย่งเลยครับ โห มันแย่งกันแบบ มันมาเป็นตี้อ่ะ เฮ้ย ผมว่าพอละ ล้มเลิก ล้มเลิกละ เหลืออีกร้อยหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเล่นดีกว่า เหนื่อย <laughs> เล่นดึกๆนะทุกคน เล่นดึกๆ ตอนนี้คนมันไม่ค่อยเล่นกัน ใครเล่นคนเดียวแนะนำเล่นดึกๆ เอาว่ามานี้แล้วกันนะครับ ศึกชิงไอ้เม็ดทองเนี่ย ยากชิบหาย เอ้ย ไอ้นั่น ก่อนไปเดี๋ยวผมขอคนนี้สักคนแล้วนะ เพื่อน ขอโทษนะที่ต้องฆ่านายนะ เพราะว่าเราจะต้องขออีกรอบหนึ่งก่อน เพราะว่าอันนี้น่าจะปลอดภัย มันอยู่ใกล้ ขอเก็บเขาก่อน คนนี้เขาเป็นสายฮิวด้วยนะสงสารมากเลย ขอนิดนึงแล้วกันนะ เท่าไหร่อะ มียี่สิบเอง โห ไม่น่าไปฆ่าเขาเลยว่ะ เขาไม่อยู่แค่ยี่สิบเอง คือเมื่อกี้ถ้าผมส่งได้ก็คือ จบแล้ว อ๋อ คือถ้าเราแบกไอ้อันนี้อยู่อ่ะ มันจ่ายนี่ไม่ได้นะทุกคน ถ้าเราแบกไอ้เนี่ยอยู่อ่ะ มันจะขึ้นมาไม่ได้ มีลูกกลมๆอยู่เนี่ยจะขึ้นมาไม่ได้นะครับ เนี่ยผมส่งรอบนี้ก็ครบแล้วนี่หว่า มาเดี๋ยวไปส่งกัน เป็นทองไหมเนี่ย ถ้าทองนี่ชิบหายเลยนะ โอเคสีม่วง ก็คือฟ้าม่วงทองนะครับ ฟ้าม่วงทอง สีของความเข้มข้นของไอ้ที่เรามีอะ วิญญาณอะ ไป ผมมาส่งกัน เออ เสานี้ไม่มีคน ไอเสาตรงกลางนี่คนเยอะมากนะครับ แนะนำให้มาเสาริมๆกัน <laughs> จะตายไหมเนี่ย ผ่านเถอะเหนื่อยแล้ว เขียนเล่นแล้ว มา คือผมจะบอกว่า Bard DPS ที่เล่นสาย สายลงดันน่ะ ใครจะเล่นสาย PVP เนี่ย ต้องเปลี่ยนก่อน แต่วันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ต้องเปลี่ยนทั้ง stone เปลี่ยนทั้ง skill นะครับ ต้องเปลี่ยนนิดนึง ต้องปรับนิดนึงเพื่อให้เป็นสาย PVP เดี๋ยวไว้ผมจะมาแนะนำกันให้ใน part ถัดไปถ้ามีเวลานะครับ จะทยอยลงให้ เอาเป็นว่าค่อยๆลงไม่ต้องรีบ เอ้ยมีคนมา ไอ้เหี้ยเอ้ยมาแล้ว มาเป็นตีด้วยว่ะ มันมาเป็นตีด้วย ขอเฮ้อะ อีกแป๊บเดียว มันสีทองครับ มันสีทอง ผมปล่อยมันก่อน มันมาเป็นตี้อ่ะ มันทองคู่เลย ไอคนเดิมมะเนี่ย นี่มันไอคนเดิมที่เดี๋ยวผมส่งเสร็จผมจะเล่นเขาหน่อยนึงนะ เล่นเขาหน่อยนึง <laughs> โอ้ย โอ้ย ขอโทษ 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 โอ้โห โหดมาก ไป เลิกเล่น นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ตามกันด้วย เดี๋ยวรอบหน้าเรามาดูกันต่อ เดี๋ยวมี raid ปลาฉลาม epic ด้วย วันนี้ผมขี้เกียจลงแล้วมันเหนื่อย เดี๋ยวไว้ลงวันที่สอง วันแรกมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยากอยู่ เสียเวลานะครับ เสียสุขภาพจิต เดี๋ยววันที่สองค่อยมาเล่นกัน กับ raid ปลาฉลาม epic epic คือเนี่ย ความยากระดับมหากาพย์ เดี๋ยวไปเจอกันต่อใน part หน้าครับผม สวัสดีครับ